กลางวันเขาทำไร่ทำสวน แล้วก็ประเพณีเขาคือการจีบกันตอนกลางคืน บ้านนี้บ้านไหนที่มีลูกสาวก็จะจับลูกสาวนอนคนละที่ล้อมตัวบ้านไว้ คนที่เป็นลูกสาวคนโตคือนอนหน้าบ้านนะคะ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็คือนอนตรงกลางบ้านนะคะ โดยที่จะลูกสาวนี่จะนอนนอนนอนก็คือนอนล้อมตัวบ้านไงคะ ก็คือมาแล้วเราก็เจอไงคะ คนโตหน้าบ้านอ่าคนเล็กสุดติดหลังบ้านที่กับที่ทำอาหาร เวลาจะเป็นล้วงคนไหนคนที่คือคนเผ่าเขาจะรู้แหละค่ะว่าคนนี้เป็นลูกสาวคนที่เท่าไหร่แล้วก็จะนอนที่ตรงไหนเขาจะรู้กันนะ ส่วนที่เป็นผู้ชายบ้านไหนที่มีลูกชายนะคะ เวลาลูกๆนี่ใกล้จะถึงวัยหนุ่มที่จะออกเรือนเขาจะสร้างบ้านเสาเดียว เพื่อที่จะเป็นสถานที่ที่ลูกเขาจะล้วงสาวมาแล้วก็จะมาจีบกันบนบ้านเสาเดียว คือไม่ให้ไปคุยกันที่บ้านผู้หญิง เพราะว่าเกรงใจพ่อแม่ผู้หญิง เพราะว่าตอนค่ำตอนคืนคือเขานอน ค่ะ ค่ะเอาผู้หญิงไปบ้านเสาเดียวตรงที่พ่อเขาสร้างไว้ให้ แล้วก็ไม่ให้นัดพร้อมกัน เพราะว่าบ้านหลังนี้มีลูกสาวสี่สาวก็คือ ถ้าพี่นัดหนุ่มมาแล้วก็คือน้องต้องรอคืนต่อไป เหมือนกับผู้ชายก็เหมือนกัน ถ้าพี่นะคะโดนสาวนัดไปล้วงน้องก็ต้องรอคืนต่อไป เพราะว่าบ้านเสาเดียวถึงแม้ว่าจะมีสามชาย แต่ไม่ได้สร้างสามหลังคือสร้างหลังเดียว คือให้ผลัดเปลี่ยนกันระหว่างพี่น้องนะคะผลัดเปลี่ยนกันคืนละคู่ บ้านอื่นก็เหมือนกันก็คือผลัดเปลี่ยนกันคืนละคู่ก็คือจะสร้างให้แค่หลังเดียว แต่ละหลังนะคะ ที่มีลูกชายคือสร้างหลังเดียว พอถึงเวลาสามสี่ทุ่มหนุ่มก็จะไปตามสาวนัดนะคะ คือสมัยก่อนแล้วเขาจะตำข้าวด้วยใส่ครกไม้ครกไม้ใหญ่ๆนะคะเขาจะตำข้าวอย่างนั้น พอตำข้าวเสร็จเขาก็จะเอาไปวางไว้บนบันไดบ้าน เมื่อหนุ่มมาถึงก็จะกลิ้งครกครกไม้นั้น ไปไว้ตรงที่รูที่เราจะล้วงนะคะ ก็คือจะเหยียบจะเหยียบครกไม้นี้ขึ้นไปแล้วเอามือล้วงไปตรงที่รูที่สาวนอนนะคะล้วงไปจับจับคำคำโลนที่มันแล้วก็ดึงออกมาเลยค่ะ มือมือมือนะคะ สัมผัสกันแค่ที่มือนะคะ ลักษณะว่าเป็นการปลุกสาวว่าเรามาถึงแล้วนะคะ เรามาถึงแล้วตามตามคำนัดหมายนะคะนั่นแหละนึกว่าล้วงอะไรค่ะค่ะ ก็คือล้วงล้วงไปที่รูแล้วไปปลุกสาวไปเป็นการสัมผัสกันแค่ที่มือนะคะ อ่า แล้วก็ครั้งแรกที่นัดหนุ่มมานะคะ การนัดหนุ่มมาครั้งแรก สาวอาจจะไม่มั่นใจก็คือต้องมีการสอบถามกันนานอยู่นะคะ เมื่อสอบถามกันเป็นที่รู้ความแล้วว่าเป็นหนุ่มที่เรานัดมา สาวก็จะลงมาแล้วก็ตามหนุ่มไปที่บ้านเสาเดียว นะคะ ขึ้นไปจีบกันตรงข้างบนนั้น พูดคุยกันสองต่อสองแต่ห้ามผิดผี เพราะว่าคนชนเผ่าเขานับถือศาสนาผี คนลาวนี้ถือศาสนาพุทธโดยส่วนใหญ่ แล้วก็จะมีศาสนาคริสต์และศาสนาผี อันนี้คือศาสนาที่คนลาวนับถือกัน คนชนเผ่าจะนับถือผีทำอะไรก็ได้แต่ห้ามผิดผี เพราะว่าจะทำให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายมีอันเป็นไป เขาจะกลัว คือพ่อแม่เขาเสี่ยมสอนมาอย่างนี้ แล้วเขาจะเกิดความกลัว แล้วก็ปฏิบัติตามประเพณีของเขา ถึงแม้ว่าจะอยู่สองต่อสองก็คือห้ามผิดผีนะคะ จะเป็นอย่างนี้ พอถึงซี